อันนี้ของเพื่อนๆ ที่จะเตรียมให้ ไปพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็นวันอะไร
ปัจฉิม
ปัจฉิม ปัจฉิมก็คือจบใช่ไหม
ใช่
จบชั้น ป.ไหน
ป.6
จบชั้น ป.6
ใช่ เป็นลูกอม
เป็นอะไร
เป็นฮอน
เป็นฮอน ทักเพื่อนใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้ประมาณ 3 ขวบ
จะบอกเพื่อนว่ายังไง
เหนื่อยมาก รักนะ ตอนนี้เหนื่อยมาก
เจอกันที่โรงเรียน
ใช่ บ๊ายบาย
เอาส่งยังไง ไปเข้าไป นั่งลง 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 คุกเข่าลง
นั่งลง นั่งลง
ส่งอย่างแบด เออ นั่นแหละ สองคนนั่นแหละ เร็วๆ
ไป คนต่อไป
มาเนี่ย
เอาคุณเตียว คุณเตียวเข้าไป
แล้วมีหลอดด้วย จะเอาออกมา
สอง เด็กชายพัทยา หาบุญมี สาม เด็กชายรัฐศาสตร์ อินทรีย์ สี่ เด็กชายสรวิทย์ สุขดี แปด เด็กชายพิชยภูมิ ทองทิพย์ เก้า เด็กชายทัศนันท์ คลาดแคล้ว 10 เด็กชายธวัชชัย พิสัยสุข 11 เด็กชายธนากร บุญเลิศ 12 เด็กชายธีรเดช คำมี 13 เด็กชายกวิน เจติปา 14เด็กชายชัยมงคลอัคคไทย 15เด็กชายอิทธิพัฒน์งาสิงห์ทอง 16เด็กหญิงธนรัตน์ทัพวิเศษ 17เด็กหญิงพิชยาเขตคำ 18เด็กหญิงพิมประภาดิษนิน 19เด็กหญิงณัฐนิชาทักษิโน 20เด็กหญิงธิดารัตน์เจติปา 21เด็กหญิงเปรมสุดาศรีอ่อน 22เด็กหญิงประวิดาโสภาหัสดร และ 23เด็กหญิงรักษิกาศรีสมบัติ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่าน นะคะ
พี่น้อง คุณแม่กับน้องดอยคนที่นะ นั่น
พร้อมหรือยัง
ครับ
พร้อมแล้วนะคะเอาลูกวางมาลัยกรลงข้างตัวเองแล้วก็กราบผู้ปกครองหนึ่งครั้ง
วันนี้โรงเรียนจะทำ
ไม่ต้องแบมือนะลูกแล้วค่อยยื่นมาลัยกรให้คุณพ่อคุณแม่เอากราบเลยค่ะ
คุณแม่ขึ้นไปนั่งบน
เอากราบอย่าเพิ่งเอาคืนเอาผู้ปกครองเก็บอุปกรณ์ไว้ก่อนแม่ ให้พ่อลูกหลานจะของที่เนี่ย เป็นภาพสวยๆนะคะ แล้วมอบมาลัยกร มอบมาลัยกรให้อีพ่ออีแม่ที่นี่เอา
เอาดอกไม้มาตกแต่ง
อยู่บ้านบ่กล้ากอดเด้บ่กล้าหอมจะอายเอากอดที่นี่กอดอีพ่ออีแม่นะลูกกอดคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะลูก
คุณแม่กับน้องดาวบนนั่น
นั่นแน่
กอดกัน
ผู้ใดบ่เคยกอดบ่เคยหอมก็ได้กอดได้หอมมือนี่ละ อันนี้ประสบความสำเร็จในขั้นพื้นฐานขั้นต้นป.6
มาคุณแม่
แล้วเด้อค่ะที่นี่เด้อบัดที่นี่ครูก็บ่ได้ไป ทำไปสอนไปนักดาไปนักเรียน
บ๊ายบาย
เราจะบายสีสู่ขวัญด้านล่างนะคะ อันนั้น นี่ค่ะท่านผอ.ค่ะนั่งห้าข้อความค่ะพวกเรา ยูโรมาข้างนี้ นี่ เออแม่นแม่นอยู่ลูกออกมาก่อนลูกมานั่งตรงอื่นเอาคุณยายเข้าไปเลยค่ะนั่งข้างพ่อพามท่านผอนั่งข้างพ่อพามเลยค่ะขอเก้าอี้อีกตัวเรื่องไงอ่ะค่ะเอาขอเก้าอี้
ตรงนี้แล้ว
พี่ไปถ่ายรูปกับน้องหน่อย
โอเค เจี๊ยบสวยจังเลย สวยสวยสวย เออ <laughs> กินเลย ได้ไหมอ่ะโอ้ยผู้อยากก็ได้ เออ <laughs> อืม
เตรียมจะบินละ
เออ
เอาเบี้ยไปใส่แม่กับเบี้ยนะ
อืม
น้ำฟ้าไปน้ำฟ้า
น้ำฟ้าเฮียบ่เฮียตัวนึงบ่
เอาให้เด็กยิงกันเด็กยิงกันเนี่ยจบแล้วเนี่ย
น้ำฟ้าเฮีย
เสียงมา
นั่งนั่งนั่ง
โอ้ยสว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 ย
หนึ่ง
สอง